ไม่หยัง ไม่หยังก็ว่ามาตัว
คิดฮอดเรื่องเล่า
ไม่หยังเรื่องเล่าหยัง
ฮะ
ไม่หยัง
เรื่องเล่าแม่ มันมีเรื่องมาบอกสู่ฟังติมื้อเนี่ย
เอา
เจ้าแม่
เจ้าของตัวหัวอยู่มีเรื่องเว้าก็ว่ามาตัว
กิน มีแต่เมนูปลาเด้มื้อนี้ เขาบอกว่ากินปลาแล้วสลัดเด้
เอา
ยายอัน อันนี้ก็ปิ้งปลาอันนี้ก็ป่นปลาแต่ว่าเสียดายบ่มีผักซื่อๆฝนมันตกเลยบ่ได้ไปหาเก็บมันเปียก
น่ะ
กินกินรส
ตรงนี้หยังเด้นี่
มีอยู่ ไม่อยากบอก
รู้เรื่องอยู่ผู้เดียวหัวอยู่ผู้เดียว
มื้อเช้า
มึงก็ไปหยัง
มื้อเช้า มื้อเช้าลงมาแม่นบ่ ลงมาแล้วก็เปิดประตูข้างนอกปั๊บเปิดประตูข้างนอกอัน
สิไปไสคือเปิดประตู
สิไปห้องน้ำสิไปเข้าห้องน้ำ บัดนี้เปิดประตูออกไปปุ๊บไปเลี้ยวเห็นดำๆ
อยู่ไส
ก้อนดำๆว่างอยู่ข้างหน้าประตูนะเอิ้นเทิบออกไปจากประตูจักหน่อย ก็เลย สงสัย ว่ามันแม่นบ่น้อว่าซั่น ก็เลยย่างข้ามไปแล้วล่ะย่างข้ามไปแล้วจะไปเข้าห้องน้ำ ก็เลย สงสัยอีกนะว่ามันแม่นบ่ซั่นเด้
อิหยัง
อันก้อนดำๆนะว่างอยู่นะ ก็เลยสงสัยก็เลยย่างกลับมาบ่เข้าห้องน้ำเด้ย่างกลับมาคือเก่า ย่างกลับมาคือเก่า แล้วก็มาเบิ่ง พินิจพิจารณาเบิ่ง บาดนี้ก็เลยเอามือ ลองไปจับเบิ่ง เอามือไปจับ เอามือไปจับ
เอา
เอามือไปจับ บาดนี้ มันก็เลยเป็น นุ่มๆเป็นนุ่มๆ
มันเป็นหยังล่ะบัดนี้
เป็นนุ่มๆจับเบิ่งแล้วก็มันเป็นนุ่มๆเนาะมันก็เป็นนุ่มๆว่าซั่นเบิ่งจะว่ามีหยังแน่นั่น
อิหยัง
ข่อยบ่เว้าต่อดอกเดี๋ยวเจ้าสิกินข้าวบ่ได้ เดี๋ยวมีต่อภาคสองคิดไปอันนี้ภาคแรก อะไรอยากหัว
จักเว้าหยัง เว้าหัวอยู่ผู้เดียวบ่รู้เรื่องเลย
มันแต่อยากหัวเนาะ กินข้าวอิ่มซะก่อนเนาะเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังดอก
โอ้ย
เอามือจับเบิ่งจับเบิ่งแล้วก็บี้เบิ่งบี้เบิ่งหน่อยๆบีเบิ่งหน่อยๆมันเป็นนุ่มๆยุ่นๆพอบีเบิ่งแล้วมันมี หญ้า มีหยังอีกล่ะ มีเม็ดบักถั่ว
ไว้กล้าเตี่ย
<laughs>
เอา
ก็เลยเอาวางไว้ ก็เลยสงสัยว่ามันแม่นบ่ฮึจังซี่นะ มันแม่นบ่ฮึ
แม่นหยัง
เก็บความสงสัยไว้แต่ว่าก็คิดว่ามันแม่นนั่นล่ะ
นี่หยังของเจ้า
<laughs> กินข้าวอยู่
เดี๋ยวแม่นเดี๋ยวว่าแม่น
<laughs>
แล้วก็หัว
เอ้าไปอยากหัวเนาะฮะ
มันจะรู้เรื่องบ่ล่ะมื้อเนี่ย
เดี๋ยวกินข้าวอิ่มกันก่อนเดี๋ยวซื้อฟังอีก
เมื่อวานไปหาหลานแม่เมื่อวาน
ฮะ
ไปหาหลาน
เจ้าอ่ะ จะไปหาร้านเด้อก่อนผู้จัก
ไปหาหลาน หลานมันถามแม่
ว่า
เขาว่า ไก่ตายไก่ป่วยตายไหม มันเลยไปฝังกบไหม เป็นยังคือเอาไปฝังกบ แล้วต้องฝังกบก็ว่าฝังไก่ เอาเจ้าจะตอบว่าไงมัน
ผู้ใดถาม
หลาน
ร้าน
จะสมังไหนแล้วเฝ้าเห็นงานก็เลยออกมาเลยก็ได้คำถามมานำเนี่ยติดตัวมานำเนี่ย ไม่ได้ตอบเขา
ฟัง
ไง เวลาไก่อยู่บ้านมันป่วยตายไปยังก็ต้องฝังกบ ก็บ่ฝังไก่
ฝังกลบ
ฝังกบให้หยัง
ฝังกลบแม้บ่แม่นฝังกบ
นี่น้อยสุดเข้าใจเรื่องไหนไปอธิบายเขาฟังไหม
โอ้ยเนาะ
เพราะเขาใจผิดนี่
คำ
ไก่ป่วยไปยังคือฝังกบก็บ่ฝังไก่ งงเลย ผู้ใหญ่บ่รู้เรื่องบ่ว่า
ฝังกบ
ไก่ตายก็ฝังกบเอ้า ก็บ่ฝังไก่เขางงเลยเลยถามมาล่ะ
บอกร้านไปตัวมันก็ละกบ มันเป็นกบเอฟ
อะไรก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจด้วย
มันเป็นกลบกบตัว
เขาก็เหมาว่าเป็นกบเบิดนั่นล่ะ เขาก็งงเนาะก็สั่งเขาจะทำเนาะเขางงไหม
ที่ จะไปบอกร้านเด้อมื้ออื่น